อันนี้คือเทคนิคนะครับ การผูกตะกร้อนะตะกร้อกระสือแบบนี้มาดูกัน มีน้าบอกให้ทำให้ดู ผมใช้สาย คูโม่นะฮะ มีในตะกร้าลองดูได้ อย่างแรกนะครับ ผูก เงื่อนผมคงไม่ต้องบอกนะ ผูกก่อนเลย ผูกลูกหมุนก่อนครับ อย่างแรกนะฮะ มาต่อกันที่นี่เลยครับ ผูกเสร็จแล้ว ผูกทุกครั้งนะครับน้าตี๋แนะนำหาไฟแช็กดีๆลนไฟ ให้ตรงปลายมันเป็น เป็นไตนะ มันจะได้ไม่รูด ผูกลูกหมุนก่อนนะฮะ แล้วเราก็กะความยาวครับ นี่กะเอากะเอา ยาวประมาณขนาดนี้นะฮะ อ่า ชุดตะกร้อมันจะยาวขนาดนี้ เหลือเผื่อผูกมาอีกหน่อยนึง โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำ ลูกปัดร้อยเข้าไปก่อนครับ นี่ครับ เสร็จแล้วพอหลังจากใส่ลูกปัดแล้วนะครับ ผูกลูกหมุนเสร็จใส่ลูกปัด ใส่ทุ่นจะเอาสีไหนขึ้นแล้วแต่น้าเลยนะ ใส่เข้าไปครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ลูกปัดนะ ลูกปัด เสร็จแล้วใส่ลูกปัดไปสองลูกนะครับ วิธีการทำทุ่นกระสือไม่ยากครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราวัดครับ นี่ ถ้าเสร็จแล้วมันจะต้องยาวแค่นี้นะฮะ เราก็จะจับตรงนี้ไว้แล้วเอาลูกหมุนใส่เข้าไปก่อน ยังไม่ใส่ตะกร้อนะครับ ยังไม่ใส่ตะกร้อ แล้วเราก็ผูกเลยครับ ผูกตรงที่เราจับไว้ครับ ว่าต้องอยู่ประมาณนี้ โอเค นี่ความยาวตะกร้ออยู่ประมาณนี้ อ่า ฉันให้ยาวแค่นี้ แล้วเราก็มัด มัดเลยครับ ตัด ลนไฟ คราวนี้เรามาวัดดู โอ้ เพราะมันจะเหลือนะ มันจะเหลือมาหน่อยหนึ่ง เรายืดตะกร้อครับ ถ้ามันยาวให้ยืดตะกร้อ ถ้ามันสั้นก็ใส่เข้าได้เลยนะ อันนี้เมื่อกี้น้าตี๋มันยาวไว้น้าตี๋ก็เลยยืดตะกร้อ เพื่อให้มัน พอดีฟิตกัน เราจะใช้การหมุนนะครับ เนี่ยฮะ เอาสายหมุนเข้าไป จนถึงเกลียวปึ๊ก เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้ก็หมุน ดึงให้ยาวไว้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะหดลงไปเอง หมุนเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เห็นไหมฮะ ทุ่นกระสือครับ ส่วนตัวเบ็ดเดี๋ยวไปผูกเอาหน้างานว่าจะเอายาวสักศอกแขนหนึ่งหรือเมตรหนึ่ง อันนี้วิธีการง่ายๆครับ กับการผูกทุ่นกระสือครับ